ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้ก็ได้พ่อไสวก็ได้นำน้ำ มา พร้อมกับ ปัตตุจตุปัจจัยนะครับเนาะ มาถวายกับพระธุดงค์ครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คือสีถวายนะครับเด้อ ถวายนะครับเนาะของ เอฟ ซี ที่ให้พ่อไสวเป็นสะพานบุญให้นะครับเนาะกะข้างค่าตั้งแต่มือ ที่ คุณพ่อเพิ่นเสียชีวิตแล้วก็เลยยากนำการนำงานอยู่ก็บ่เลยบ่ได้มามื้อนี้ก็เลยเดินทางมานะครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันนะครับเด้อแล้วก็พร้อมทั้งน้ำนะครับเนาะ เอฟ ซี น้ำนะครับเนาะอ่านี่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นน้ำครับ เอฟ ซี อ่านี่ครับมาถวายนะครับเนาะพร้อมกับสิให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นคือดวงเนตรนะครับดวงเนตรของ อ่าองค์พระมหาจักรพรรดิหรือว่าองค์พระปฐมเนาะครับเนาะ อ่า พร้อมกับอนุโลมครับอนุโลมดวงตาที่สามนะครับเนาะเพิ่นเอิ้นอนุโลมเนาะอ่ามันอนุโลมอันดวงตาที่สามของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี ครับ
เปียกมุกซักแล้ว
เป็น อ่าเป็นเป็นมิ้นนิ้นมันบ่อาจารย์
นิลนิล
อ่าเป็นนิ้นนะครับเนาะอ่าดวงตานี่เป็นนิ้นนะครับ
เขาคัดไว้
เอฟ ซี อนุโลมนี่ก็เป็นนิ้นคือกันนะครับเนาะ อ่าพร้อมกับอ่า สิ่งต่างๆหลายอันหลายอย่างเด้อ เอฟ ซี ครับสิ่งต่างๆหลายอันหลายอย่างมื้อนี้พ่อไสวกะเลยได้นำน้ำนะครับเนาะเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะครับเนาะว่าเป็นดวงตาดวงเนตรนี่ที่เพิ่นถวายมานี่ผ่านพ่อไสวมามือหนึ่งนะครับพ่อไสวกะลงมาเพิ่นอาจารย์พระธุดงค์เพิ่นกะจัดเตรียมพร้อมอยู่เพื่อสิได้ลงสี อ่าลงสีรองพื้นเรียบร้อยแล้วเพิ่นกะสิลงสีจริงบัดนี้ลงสีจริงนะครับ
ขาวมุก ขาวมุก
อ่าขาวมุกก่อนนะครับเนาะ
แล้วก็ทองแท้
อ่าของทองบัดนี้ก็สิทองแท้ ทองแท้เสร็จแล้วก็สิได้มาตั้งอ่าได้มา อ่าใส่เนตร พอใส่เนตรใส่ดวงตาที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิได้ ทำพิธีนะครับเนาะ ทำพิธีเปิดเนตรนะครับเนาะเอฟซี
ทาภิเษก
อ่าพุทธาภิเษกเปิดเนตรเฮาก็สิได้ร่วมบุญร่วมกุศลไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ครับ อนุโมทนาสาธุเด้อครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็ได้นำ น้ำนะครับเนาะ น้ำมาถวาย เป็นขั้นตอนไปก่อน เอฟ ซี นะก่อนเฮาสิเตรียมการเตรียมงานอีหยังมาเฮาก็ต้องมีน้ำไหลมาเตรียมมาพ่อไสวก็ได้เพิ่ม น้ำให้มันเป็นยี่สิบเอ็ดแพ็คนะครับเนาะ
กอง
เอฟ ซี นี่สิได้ถวายมื้อนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี สิได้ถวายชุดนี้นะครับเนาะ อ่าถวายชุดนี้นี่ ไป ให้ให้เพิ่นก่อนเพราะว่ายังบ่ทันมีคนมายกถวายบ่อาจารย์ โอ้ยังบ่ทันมีผู้ใดมายกถวายนะครับเด้อมื้อนี้พ่อไสวก็สิได้ยกถวาย
เป็นตัวแทน
นะเป็นตัวแทน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ถวายลูกแก้วพร้อมกับอนุโลมพร้อมกับดวงเนตรพร้อมกับ เงินปัจจุปัจจัยนะครับ เอฟ ซี ที่ ผ่านพ่อไสวมานะครับเนาะ
เขาได้กัน
กับคือว่าเพราะว่าสิเอาใส่ในนี่ไปเด้อครับ เอฟ ซี ครับใส่ในกล่องไปพร้อมเฮาสิถวายพร้อมกันเนาะครับเนาะ ถวายไปพร้อมๆกันเลย สิได้ อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ฟาดนี้ ทีมงานเพิ่นคือสีบ่มากันเนาะครับเนาะพอนัดหมายแล้วเพิ่นบ่มาเฮาก็ถวายไปก่อน เพื่อว่า เพิ่นอาจารย์ พระธุดงค์เพิ่นสิบอก ให้ สามตัวเด็ดๆนะครับ เอฟ ซี ครับ
ขอกล่าวคำถวายเลยจ้ะ ไปดอกละ
ยังว่าสิจำได้บ่คำถวาย
สมมติจุกุละเฮา
อยู่ไสอะไรอาจารย์
สมมติจังคำถวายเครื่อง บ่ไม่ไม่ ที่ เออเดี๋ยวมีบ่เดี๋ยวมันก็ได้
เรื่องนี้ได้บ่มีบ่มีคำถวายอยู่บ่
ม่นอยู่ที่ บ่มีอยู่บ่
ทำวัด ทำสวดมนต์ ใส่เนาะคำถวายเนาะ
ถวายเครื่องพระเครื่องนะ
ใส่ละมองเลยล่ะ ถวาย ดวงเนตรถวายใส่เนาะมี
มีบ่เนาะ
ถวายดวงเนตรนี่บ่เคยเห็นมีแกนะเพิ่น
บ่มีเฮาถวายเป็นบริวารบ่
สังฆทานก็บ่ได้ มันบ่แม่นสังฆทานนี่นี่
เป็นสังฆทานแล้ว
อาจารย์หาเนี่ยอยู่ทางใด อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ เอฟ ซี เพราะว่าพ่อไสวก็สิถวายไปก่อนมื้อเอ่อเอ่อ อัน ทำการใหญ่เนาะครับเนาะคืออ่าเปิดเนตรเปิดหยังเฮาคอยถวายไปพร้อมๆกันอันนี้เป็นส่วนย่อยเพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าบ่ทันมีคนยกถวายให้เพิ่นเพิ่นก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะครับเนาะ สิลงสีลงหยังอิหยังก็เฮ็ดหยังบ่ได้ต้องมีผู้ถวายไปก่อนเอา เอฟ ซี ก็ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกับพ่อไสวนะครับเด้อ
เป็นตัวแทนเนาะ
อันนี้เป็นตัวแทนนะครับเด้อ เอฟ ซี เป็นตัวแทนถวายก่อนครับเนาะ สาธุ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  อนุโมทนาสาธุบุญเอาพร้อมๆกันครับ เอฟซี
เอาน้ำเด้อ
ครับ น้ำน้ำเนาะโอ้ลืมสีความ
เออ
สาธุสาธุสาธุ
เตรียมตัวรับพรเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัจตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวะธนสีริสเนจังพุทธปจาจิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้เคียงบริวารเหล่านี้บ่ว่าจะเป็นดวงแก้วบ่ว่าจะเป็นดวงเนตรบ่ว่าจะเป็นอุณาโลม หากสายบุญได้เบิ่งได้ติดตาม ที่ ติดตามพ่อไสว พ่อไสวก็ได้ทำตามใจมุ่งมา่ปรารถนา แล้วอาจารย์ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ มีแสงสว่างที่หุ่งเฮียงให้ชีวิตมีแต่คำว่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนให้เป็นเทวดา ด้วยคำว่า พุทธังเมตตานะสาริติธัมมังเมตตานะสาริติสังฆังเมตตานะสาริติ ด้วยเดชพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพขอให้บุญนี้จงไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของพวกท่าน ขอให้บุญนี้ไปถึงปู่ย่าตายาย บิดามารดาของพวกท่าน ขอให้บุญนี้ไปถึงเหล่าเทพเทวดาที่รักษากายพวกท่านขอให้บุญนี้ยิ่งใหญ่มหาศาลมหาประการทั่วจักรวาลด้วยคำว่าอิมีนาบุญญกัมเมนะด้วยเดชะผลบุญแห่งพวกข้าพเจ้าอุทิศไปนี้ขอให้ไปค้ำสู่อุดหนุนบิดามารดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระมหากษัตริย์มิตรรักสนิทเพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบารีพระนางธรณีพระนางคงคราพระยามัจจุราชนายริยบาลนายพันธุรเสนาบดีกับทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่สีรีคุตอมาตย์ทั้งเหล่านาคนาคาหากท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศปีนี้ขอให้เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยเพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาลนี้เทิน
สา
อมอุอะ
สาธ
ธุสาธุ
มุมะมุนมั่งเงินคำ
ุ
สาธุ
แก้วจะให้มุเจ้าขาดเกินถุงให้ห้องห้องใสคือคำในเบาให้ไหลมาเข้าเต็มธนาคารมุเจ้าสิฝากธนาคารแห่งใดก็ขอให้จำทรัพย์สินเงินทองมุเจ้าไหลมาเทมากินกะบ่หมดให้มีแต่คำว่ามั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมาสา
สาธ
ธุ
ุ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
สาธ
ค่ะ
ุ
กราบนมัสการค่ะปู่
จ้า
จ้าอันนี้คือเพิ่นมาได้อันนี้คืออีหยังค่ะ
อ่า
อันนี้ลูกแก้วที่จะมาใส่อุ้มมือ
โอ
แก้วสาร้พัดนึก
ได้แล้วแม่นบ่คะเนี่ย
ได้แล้วพร้อมอุณหโลม
อืม
อืมจักบาทค่ะ
พร้อมยังทางดวงเนตร
อ่า
ปู่นี่
อ่าทางดวงเนตร
ทางดวงเนตรเนาะ
อืม
ลูกนี่จักบาทค่ะคือลูกใหญ่ค่ะปู่
แปด
แปดพัน
แปดพัน
อืม
บาทค่ะ
แล้วก็ได้ศรัทธาสายบุญของ
อืม
พ่อไว้แล้วก็เบิกทรัพย์นาคีมาซอยกันที่เขา
ค่ะ
โอปอพารวยครับ
เอามาบางหนึ่งหั่นละ
โอ้ค่ะ
อาจารย์ก็เลยจัดเลย
อ่า
โอ้ลูกใหญ่นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะมันมีได้สีพร้อมเนาะค่ะ
อ่า อืม
ใส่สีพร้อม
อ่าสีพร้อม
บานนี้เฮากะถ้าสีแท้กะ บานนี้ก็เจ็บงานนิดๆหน่อยๆก็สิลงสีขาวมุก
อ่า อืมอ่ะขาวมุกนี่ลง ลงอีกบ่อาจารย์
ลงอีก
ลงอีกชั้นหนึ่ง
ลงอีกชั้นหนึ่ง
ครับผมบัดนี้ลงขาวมุกเสร็จชั้นหนึ่งแล้วก็สิเป็นลงสีทอง
ขาวมุก สีทองใส่
ครับ อ่าสสีทองก็สิใส่ดวงเนตร
ลูกเนตร
ครับอ่าลงสีเสร็จปุ๊บนี่สิใส่ดวงเนตรพร้อมบ่อาจารย์
ใส่ให้สร้างเขามาติดใส่ให้เฮา
อ๋อ
พระสีสวยสีงามก็ต้องให้สร้างเขาติดให้
ครับอืม
เพราะเฮาติดบ่เป็นมันสิเป็นตาเข
แม่แม่นครับแม่นครับ
อืม
เออ
อืม
เฮาก็ต้อง
ค่ะ
ๆอ่า
เบิ่งฤกษ์เบิ่งชัย
ครับ
มื้อใดพุทธาภิเษกก็สิแกล้ง
อา
พาวพอไว้กับเบิกทรัพย์นาคีอีกเทื่อนึง
ครับอืม
เออ
นะ
ถ้าปัจจัยเฮาพร้อมอันนี้เฮาก็คอยสะสมไปเรื่อยๆ
ครับ อืมคิดว่านี่สิอีกอีกโดนปานใดครับสิได้เอ่ออ่าสิสิได้บวงสรวง
บ่บ่โดนดอกเพราะว่าเอ่อสะพานบุญทางเอ่อ
อืม
อันนั้นเพิ่นกะ
ครับทางอ่าสาย
ว่าเฮ็ดผ้าป่าอยู่
โอ้ครับผม
อ่าสายบุญของเบิกทรัพย์นาคี
อืมครับผม
แล้วก็ทักทั้งทุกสาย
ครับผม
จังใดนี่ล่ะเฮาก็ฟังฟังเพิ่นก่อน
ครับอืม
เอ่อเพิ่นก็ฉีดยาวัคซีนเข็มสามกำลังอันนั้น
อ๋อครับครับอืมก็เราก็สิได้มาอ่า
เอ่อ
กำหนดวัน
กำหนดวัน
อ่ากำหนดวันที่สิทำพิธีบวงสรวงเนาะ
จะ เฮาก็รอเบิ่งผ้าป่าอ่าสายบุญเฮานำ
อา ครับผมอืมๆ
เพิ่น ว่าเพิ่น ว่าสิเป็นเจ้าภาพว่าซั่นจั่งใด
อืมๆครับอืม
จั่งใดเฮาก็ฟังมันก่อนมันก็บ่แน่บ่นอน
ครับ ครับ
ว่าอนาคตแต่ว่าเฮามีผู้ใดอยากร่วมถวายอยากร่วมทำบุญก็ได้
ครับผม
ก็ติดต่อพ่อไสวได้ก็ติดต่อเบิกทรัพย์นาคีโอปอได้เอออาจารย์ก็ยอมรับสายบุญเฮาว่าถึงบ่มีโชคมีลาภนำอาจารย์สิซอยหนูจากซอยเฮ็ดจากอาจารย์ก็สาอนุโมสาธุบุ
ครับ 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 สาธุ
สา
ญกับญาติโยม
สาธุ
โอ้
ทุกท่าน
ธุ
ครับ
ทุกคน
อาจารย์เข้าอยู่เลยครับอาจารย์
จากพระพุทธศาสนา
เขาเลขต้นโพธิ์เด้ค่ะปู่
ต้นโพไหมอาจารย์
เขาอยู่เต
โอ้จำไม่ได้ว่าอาจารย์เจ็ดอะไรน่ะ
เขาตัวค่ะ ที่ปู่ไปเอาอันต้นโพธิ์นะ
ต้นโพที่เราไปกลาง
เจ้
อืม
คืนไหมครับ
โอ้ไปกับพ่อไว้นั่นบ่เหรอ
อืม
เออที่ไป
แม่
เจ็ด แพ้ออกเจ็ดเสียนนี่แหละคือจังได
อื
โอ
ม้
งูแพพญานาคตัวค่ะนั่น
อ่าองค์ปู่เพิ่นแผ่ออกเจ็ดเศียรเลย
แพออกเจ็ดเสียน
เจ็ดเสียนแล้วก็มา มาอีกป่านนี้ เป็นคือจังสีลุงแต่ว่ากับ
อันนี้งวดก่อน
อืม
อืมค่ะ
เจ็ดเสียนแต่ว่ามือหนึ่งเพิ่นอุ้มลูกแก้ว มือหนึ่งเพิ่นอุ้มพระพุทธรูป
อืม อืม
มือหนึ่งอุ้มลูกแก้ว
มือหนึ่งอุ้มแก้ว มือหนึ่งยกพระพุทธรูป
แต่ว่า ญานั่นอุ้มลูกแก้วแต่ว่าปู่อุ้มพระพุทธรูป
โอ
โอ้้ค่ะ แต่ว่ามาดิเจ็ดเศียรมามาทั้งสององค์บ่ค่ะ
มาคือจังคนมาเกี่ยวอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
พระนี่กับพระพุทธรูปก็บ่เป็นเก้าบ่พอไหว
มันเป็นเก้า เก้า พระพุทธรูปคือเก้า
พญานาคแค่เจ็ดเศียรก็เป็นเจ็ด
ก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
เพิ่นมาสององค์บ่ค่ะ
สององค์
สิบ่เก้าเจ็ดสอง
เพราะว่าเพิ่นถือลูกแก้ว
เพิ่นมาสององค์ ลูกแก้วลูกหนึ่ง
ลูกแก้วลูกหนึ่งคือย่าถือ
ญาถือ
อ่า พระพระพุทธรูปนี่คือองค์
อืม
องค์ปู่
ปู่เพิ่นถือ
จ้ะ
อืม
โอ้ สิบ่เก้าเจ็ดศูนย์ติ
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม
โวยเบามากคนชิงลุก
ขนขนลุกเลยบ่ค่ะปู่
อืม
อืม
ตีเอาเด้อค่ะ เอฟ ซีทางบ้านตีเป็นตัวใดก็เมนมาใต้คลิป
อืม ครับ อืม
เก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ให้เอฟ ซี ตีเอาเนาะครับเนาะ ว่าเป็นตัวใด อืม
ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ
นี่
ปูปู
อืม
นี่
ปูตีคือกันบ่ค่ะ
ห่วย
ปู
กะสิห่วยเบิกทรัพย์ไอ้ขี้ก็พอไว้แล้วตีแม่
เออ
<laughs>
เออ
เพราะว่าฝันว่าคือจังมาว่าจังหนึ่งไปเฮียน
อืม
ไอ้ อันนั้นบ่ว่าซั่น
ครับ
ได
อันนี้ก็หลักฐานที่อยู่ต้นโพธิ์มื้อนั้นเนาะครับเนาะ ได้มาตัวนี้ของปู่
ต้นโพเด้ปูได้สองงวดเลยต้นโพ
อ่าพระธุดงค์เพิ่นก็เข้าเนาะครับ เอฟ ซี แต่ว่างวดนี้เพิ่นความฝันของเพิ่นก็ตัวนี้เด้อครับ
ปูเพิ่นก็ลืม
เอฟ ซี ครับนะ
ก็คือว่าฝันว่าปู่มาบ่ได้แท้เป็นมิตรไม้อันดีก็มันพอไหวกับเบิกทรัพย์ในขี้มามาถวาย <laughs> บุญบ่ได้แท้เนาะ
อืม โอ้ ครับผมอืม ครับ
ค่ะ
เออ ก็คือจังว่าเพิ่นแพ้พังพ่านมาเจ็ดเจ็ดแต่ว่าเพิ่นน่ะคล้ายๆมือเพิ่นน่ะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
อุ้มพระ องค์ปู่นั่นแต่ว่าองค์ย่าน่ะอุ้มลูกแก้ว
อืม ครับผม อืม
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 ลูกแก้วก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
ลูกแก้วเป็นศูนย์อยู่แล้ว
คล้ายๆคล้ายๆคือ
อืม
อืม
จังเฮาเฮาเฮามายืนท่าเพิ่น
ครับ
นั่งคล้ายๆสวดมนต์เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังอันอยู่วัดอันผู้ว่าอาจารย์เพิ่น
ครับผมอืม
เออ บางป่าไผ่
อืม
เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังเล่า คือจัง มาทางเฮียนเบิกทรัพย์นะขี้
โอ้ มาแต่ทางพุ่นมาต่อไป
เออขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ป่านนี้ก็เลยคือจังเราเอาลูกแก้วมา
ครับ
มาวาง
เอาบ่แม่นแม่นระบบอาจารย์นี่มื้อนี้ตัว
แล้วก็
มื้อนี้ก็ได้ลูก
แมน
เออมื้อนี้ก็ได้ถวายลูกแก้วแล้วแหม
แก้วเนาะ
อืม
แล้วก็มือหนึ่งเพิ่นก็
ทั้งทั้งดวงเนตรทั้งอันอิหยังเกาะ
อุ้มพระ
อุปคุต
อุณโลม
อืม
อุณโลมเพิ่นน่ะ
อืม
แล้วก็ได้นำปัจตุปัจจัยของ เอฟ ซี ที่
สวยนะ
อ่า นั่นมาถวายไว้
อืม
อ่า ก็ได้มาสำเร็จทำการสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ให้อนุโมทนาสาธุเด้อครับ เอฟ ซี ทุกช่องนะครับเนาะ
วานนี้ก็
บ่ว่าช่องใดก็ให้อนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับ
ยังแต่ฉลองเพิ่น
เอฟซีครับ
ครับ ลงสีเมื่อไหร่ครับอาจารย์
ลงสีอาจารย์เจ็บฐาน
เป็นทางแบบนี้ว่าเขา
เก้า เจ็ดสองหรือเก้าเจ็ดศูนย์นาะครับเนาะ
ว่าเขียนแค่
อ่าตามนิมิตฝันของ
จับ
อ่า พระธุดงค์เพิ่นนะครับ เอฟ ซี เพิ่นนิมิตฝันเพิ่นนิมิตไว้จังซั่นเฮาก็เอาคำนิมิตของเพิ่นมาตีเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่นตีเอาว่าซั่นว่า อ่าเพิ่นนิมิตมาจังซั่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่ะบัดนี้ ครับนี่ก็คือแนวทางของอ่าพระธุดงค์เพิ่นก็ให้มาเรียบร้อยนะครับเนาะอ่าส่วนบุญกุศลบุญนั่นเนาะครับเฮาก็สิทำอ่าไปเรื่อยนะครับเด้อ เอฟ ซี ต้องการที่อยากร่วมบุญร่วมกุศลกับพ่อไสวพารวยก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ทางไลน์ของพ่อไสวก็มีนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ